มีเงินหมื่นล้าน ก็ซื้อวันวานกลับมาไม่ได้สำหรับวันนี้กระแสข่าวหรือกระแสต่างๆที่พูดคุยกันถึงช็อกเรื่อง Ghost of the Pack ก็คือ กระแสที่ว่าเลี้ยงแพะยังไงให้ได้เงินคืนเป็น10 ล้านอ้าวสำหรับแพะเนี่ยเริ่มต้นได้ต้นทุนตั้งแต่ 5,000 บาท ถึงหลักล้านอะไรก็ว่าไปแต่ว่าแพะเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าอาชีพบ้านปลายชีวิต ถ้าคนที่คิดว่าจะเลี้ยงแค่1 ปี 2 ปีแล้วคืนทุน คุณคิดผิด เพราะอาชีพเลี้ยงแพะต้องใช้เวลา อย่างเราลงทุนเนี่ย1แม่ปีหนึ่งเนี่ยได้ลูก1-2 ตัว2 ชุด เพราะฉะนั้น เลี้ยงแพะยังไงให้ได้เงินล้านก็คือใช้ระยะเวลาบางคนอาจจะ5 ปี 10 ปี อาจจะได้กำไร 4-5 เท่า หรืออาจจะมากกว่านั้นถ้าคุณใส่ใจสุขภาพแพะ และ ผลิตผลงานผลิตภัณฑ์เนี่ยพัฒนาคุณภาพสายพันธุ์ ส่วนคนที่เลี้ยงแล้วได้เงินเนี่ยหมื่นล้านพันล้านมีไหมอาจจะเป็นเศรษฐีได้ไหม ได้ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เลี้ยงไปเลย700-800 ปี เลี้ยงจนไดโนเสาร์เกิดอีกรอบหนึ่งเลี้ยงไปเลย ยังไงก็ไม่มีขาดทุน แต่ต้องใช้เวลานานนิดหน่อยอาจจะเกิดมาหลายรอบแล้วทำพินัยกรรมไว้ว่าให้ตัวฉันเองในชาติหน้า สำหรับ ข้อสุดท้าย ไปทำอย่างอื่นดีไหมไม่รู้แล้วแต่คุณ แต่ถ้าถามว่า ทำไมต้องทำให้มันเหนื่อย การที่เราทำเนี่ย ผลลัพธ์มันก็จะต่าง อาจจะได้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้น แต่ถ้าไม่เริ่มลงมือทำอะไรสักอย่างเลย ผลลัพธ์ก็เท่าเดิมก็คือ0 1 บวก 1อ่ะ มันน้อยยังได้2แต่ถ้า0 บวก 0น่ะ นั่นแหละ ไม่มีอะไรเพิ่มเติมสำหรับวันนี้ ลาไปก่อน